Hello there, welcome to LittleEng Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของพวกเรา LittleEng Channel นะครับ มาดูกันครับ เฉลยโอเน็ตจากความทรงจำอันเลือนลางนะครับป .6 ปีการศึกษานี้นะครับ 2565 ครับ ซูซานครับ สมมุติเอาครับ ผมชื่อเป็นฝรั่งเนี่ยนะครับ ข้อความนี้ประมาณว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นนักเรียนชาวต่างชาติ มาเจอภาพของประเพณีประเพณีของไทยก็คืองานลอยกระทงนะครับ เขาเลยพูดประมาณว่า "Oh, the firework is so beautiful. This must be something ครับ in Thailand." สมศรีครับ สมศรีเพื่อนคนไทยนะครับ เพื่อนคนไทยก็เลยบอกขึ้นว่า "No, it's not." ไม่ มันไม่ใช่หรอก It's the ลอยกระทง Festival ก็คือเพื่อนชาวฝรั่งเขาเข้าใจว่าเนี่ยจะเป็นงานใดถ้าเปรียบเทียบกับงานเทศกาลของทางฝั่งตะวันตกนะครับ ดูตัวเลือกนะครับ ตัวที่ 1 ครับฮาโลวีนครับฮาโลวีนฮาโลวีนทางชาติตะวันตกไม่มีการจุดพลุนะครับ จะมีก็คือแต่งผีมีปาร์ตี้แล้วก็ไปขอขนม trick or treat ตามบ้านแค่นั้นไม่ได้มีการจัดงานจุดพลุใหญ่โตนะครับ ระดับบ้านเมืองอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นฮาโลวีนไม่ใช่นะครับ Thanksgiving Thanksgiving ก็ต้องมีอะไรฮะ ไก่งวงนะครับ ต้องกินไก่งวงสังสรรค์ภายในครอบครัวเท่านั้น เช่นเดียวกันกับวันคริสต์มาสนะครับ วันคริสต์มาสเขาก็จะเป็นปาร์ตี้ เป็น Family Party นะครับ ก็คือกินทานอาหารเย็นร่วมกันในครอบครัว แล้วก็มอบของขวัญ แกะของขวัญ ห้อยถุงเท้ารอซานต้าประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้มีการจัดงานใหญ่โตมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ชาวต่างชาติน่าจะเข้าใจผิดนะครับ ระหว่างงานลอยกระทงของบ้านเรากับต่างประเทศก็คืองานเทศกาล New Year หรือเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 นี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีรูปภาพมาให้ 4 รูปภาพนะครับ ถ้าเราแปลโจทย์ออกก็ง่ายๆมากๆนะครับ Which picture is an American sport? แปลว่าอะไรครับ ภาพใดต่อไปนี้คือกีฬาของชาวอเมริกันนะครับ คนอเมริกันก็เหมือนกับว่าเป็นกีฬาประจำชาติของ USA หรืออเมริกานะครับผม คงไม่ใช่เซปักตะกร้อเนาะ คงจะเป็นบ้านเรานะครับ นี่ก็คือซูโม่ก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ หรือญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มวยไทยนะครับ ก็ของไทยนะครับ ส่วนภาพนี้เรียกว่าอะไรฮะ American Football นะครับ American Football ก็คือกีฬาอเมริกันฟุตบอลตรงตามตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับอเมริกันฟุตบอลนะครับ ส่วนกีฬาฟุตบอลนะครับ ชาวอเมริกันเขาจะเรียกว่า soccer นะครับ เรียกว่า soccer นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ประมาณว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าชื่อว่าซูซานนะครับ Susan is making a card ซูซานกำลังทำการ์ดสำหรับอวยพรใบหนึ่งอยู่นะครับ What should she write on the following photo? คือข้อความใดนะฮะที่ซูซานเขาควรจะเขียนให้มันสอดคล้องกับรูปภาพ รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เป็นตุ๊กตาของซานตาคลอสขับรถขนต้น pine tree นะครับต้น Christmas tree นะครับ แล้วก็มีดาวไปด้วยนะฮะ ก็คือเป็น ถ้าเราดูรูปภาพเราน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นวันอะไรนะครับ ก็คือวันคริสต์มาสนะครับ แต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่มีคำว่าคริสต์มาสเราจะเลือกคำว่าอะไรดีนะครับ ข้อที่ 1 ครับ Happy Father's Day Happy Father's Day วันนั้นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อที่ 2 Happy Valentine's Day Happy Valentine's Day ใช่ไหมครับ วันแห่งความรักไม่ใช่เนาะไม่ใช่นะครับ เหลือข้อ 3 กับข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 ครับ Happy Easter ครับ Easter คำนี้ต้องมีอะไรฮะ มีไข่นะครับ เหมือนกับข้อสอบปีที่แล้วนะครับ ที่เขาจะเอาภาพของไข่ขึ้นมาแล้วก็ถามว่าวันนี้วันอะไร ซึ่งง่ายมากๆ ก็เลยตอบไว้ว่า Easter นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือตัวเลือกเดียวนะครับ คือข้อที่ 3 นะครับ Happy Holiday นะครับ Happy Holiday Holiday ตัวนี้แปลว่าวันหยุดนะครับ แปลว่าวันหยุดนะครับ ก็คือสุขสันต์วันหยุดนะครับ เพราะว่าคริสต์มาสจะถือเป็นวันหยุดราชการของหลายๆ ประเทศในฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกานั่นเองนะครับ